สวัสดีครับ ชื่อกัสครับ อยู่โพไซดอนครับพี่
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OFF Run Channel นะครับผม วันนี้เรากำลังจะไป มีตติ้งกลุ่ม ZX6R Bangkok กันที่ตลาดสายไหมนะเพื่อนๆ โดยที่ มีตติ้งครั้งนี้ต้องบอกว่าเป็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องที่ขับ ZX6R แล้วกันเนาะก็ภายในงานผมก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรที่แบบน่าตื่นเต้นหรือว่า อะไรที่แปลกใหม่ที่เรายังไม่เคยเจอมาก่อนหรือเปล่า แต่ที่สำคัญเลยตอนนี้คือเรารู้สึกว่าเราตื่นเต้นมากๆอ่ะเพราะว่าเราไม่เคยไปมีตติ้งกับกลุ่มบิ๊กไบค์ที่กลุ่มใหญ่แบบนี้นี่ก็เป็นครั้งแรกของเราเลยนะก็เดี๋ยว เราจะถ่ายภาพบรรยากาศภายในงานมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะ ก่อนที่เราจะไปรับชมภาพบรรยากาศในงานนั้นก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับและที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะเพื่อนๆแล้วก็ต้องบอกว่าคลิปใหม่ๆของเรา จะอัพทุกวันอังคารแล้วก็วันเสาร์นะครับ
ก็ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านพี่เป้แล้วนะครับเพื่อนๆตอนนี้เราสั่งไอติมกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเรา กินไอติมก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาชมภาพบรรยากาศภายในงานคืนนี้กันนะว่าคืนนี้มันจะเป็นยังไงแล้วมันจะสนุกแค่ไหนเดี๋ยวเราไปติดตามชมกัน
1 2 3
สวัสดีครับชื่อโจครับอายุ 25 ครับผมอยู่สายไหมนี่แหละ
สวัสดีครับผมชื่อแจ็คครับผมอายุ 20
ครับชื่อจ๊อบครับ อยู่ลาดพร้าวครับผม
อายุไม่บอก
อายุเหมือนกันเลยครับ
อายุ
25 ครับปีเจเพศ
ผมเอสนะครับผม อยู่สายไหมนะครับอายุ 36 ครับ
สวัสดีครับ ชื่อกัสครับ อยู่โพไซดอนครับพี่
สวัสดีครับทุกคนผมชื่อกัปตันครับอยู่ บางแวกครับราชพฤกษ์ครับผมอายุ 25 ครับ
สวัสดีครับชื่อทีครับ อยู่ดินแดงครับดินแดง
สวัสดีครับ ผมโอ๊ตครับอยู่รัชดาครับผม
สวัสดีครับชื่อเอิร์ธครับอายุ 23 ครับ อยู่ธรรมศาสตร์รังสิตครับ
ชื่อแทนครับอายุ 18 อยู่พระราม 9 ครับ
เพลงอะไร
ก็ตอนนี้เขากำลังเก็บภาพหลังจากจบบรรยากาศการมีตติ้งของเรานะครับ ตอนนี้ก็ใครจะแยกย้ายก็กลับได้เลย หรือว่าใครจะนั่งกินต่อก็สามารถนั่งกินได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปถามความรู้สึกของเขาในวันนี้กันนะครับ ว่าเป็นไง รู้สึกไงครับกับวันนี้
ดีครับมากันเยอะดีครับ รู้สึก ได้เจอเพื่อนใหม่เยอะ หลายคนเลยและรู้จักกัน
รู้สึกไงบ้างครับกับบรรยากาศในวันนี้
ก็สนุกดีครับผมได้เจอเพื่อนๆพี่ๆดีครับ
รู้สึกไงบ้างครับ
หนาวครับ ใช่ครับ
ได้รับรางวัลใหญ่รู้สึกไงครับ
อ๋อ ดีใจครับพี่ ผมยังไม่รู้ผมจะทำอะไร
คิดว่าจะใส่ไหมครับ
ใส่ครับพี่ใส่อยู่
เขาบอกผมว่าไม่ใส่
ใส่
รู้สึกไงครับรู้สึกไง
รู้สึกพลาดไม่ได้รางวัล
รู้สึกไงบ้างครับพี่กับบรรยากาศวันนี้
ก็สนุกดีครับ ทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสครับผม
รู้สึกไงพี่กับบรรยากาศวันนี้
หมาล่าอร่อยครับ รู้สึกประทับใจมากครับ
เอากลับบ้านไหมพี่
ของกินก็อร่อยครับ
รู้สึกไงกับบรรยากาศในวันนี้ครับ
ก็ ผมว่ามันอบอุ่นดีนะ ใช่ต่างคนต่าง หลาย ๆ โซนมารวมกันก็ต่างเลยแบบว่าแลกเปลี่ยนความคิดเห็นความรู้สึกหน้าใหม่อะไรเงี้ยมันก็ไม่จำกัดซีซีแล้วแต่ต่างคนต่างค่าย มันก็สองล้อเหมือนกันก็ครอบครัวเหมือนกัน
คิดว่าถ้าจัดรอบหน้าเนี่ยจะไปอีกไหมครับ
ไปครับ ผมไปได้หมด
รู้สึกไงกับงานนี้ครับ
ก็รู้สึกก็สนุกดีครับแบบได้เจอเพื่อนใหม่เจอรุ่นพี่ๆเจออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็แบบได้พูดคุยแลกเปลี่ยนได้ดูการแต่งรถอะไร
ไม่ใช่เสียใจนะไม่ได้ตูดมดเหรอ
<laughs> ว่าอยากได้ตูดมดมากเลยครับแต่ไม่ได้
ผมเห็นเขาบอกว่าเขายังไม่ใส่พี่ลองไปดิวดูนะ
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวก่อนเอาไม่มีใครซ้อนเหรอเรา
ไม่มีใครซ้อนครับ
รู้สึกไงครับพี่
รู้สึกไงก็ อันนี้ผมว่าเคยเจอหลายรอบแล้วแต่ว่าผมว่ากลุ่มเนี้ยก็โอเคที่แบบว่าไม่มีเหมือนกับว่ามา meeting มาอะไรกันเงี้ยก็คือแบบทำให้แบบรู้จักกันมากขึ้นนะเนี่ย
ก็ดีใจนะครับที่ทุกคนมาเจอกันให้ความร่วมมือ ดีใจครับตื่นตันใจขอบคุณมากครับที่ทุกคนมากันขอบคุณครับ
รู้สึกไงกับบรรยากาศในวันนี้ครับ
สนุกพี่ผมได้เจอหลายคนครับ มีโอเคครับพี่ มีความสุขดี
ถ้าครั้งหน้ามีอีกไปไหมครับ
น่าจะไปครับถ้าเลิกเร็ว
รู้สึกไงกับบรรยากาศในวันนี้ครับ
ก็ดีครับดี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 
ถ้ามีครั้งหน้าจะไปไหมครับ
ไปครับถ้าเลิกเร็วเหมือนกัน <laughs> ติดงาน ติดงานเหมือนกันครับ
อ๋อโอเคครับ รู้สึกไงกับบรรยากาศในวันนี้ครับ
ก็โอเคครับก็อบอุ่นดีครับเป็นครอบครัวดี
ตอนนี้รู้สึกไงกับบรรยากาศในวันนี้ครับ
ก็รู้สึกตกใจแล้วก็ประหลาดใจมากที่มีคนในกลุ่มน่ะเขาขอให้ความร่วมมือในการมาร่วมงานกิจกรรมครั้งนี้ เป็นครั้งแรกของทางสายไหมก็ยังไงก็ขอขอบคุณทางตลาดนัดบางกอกเหนือครับที่อนุเคราะห์ สถานที่ให้เราได้จัดกันกิจกรรมกันแบบนี้ ถ้ามีโอกาสก็ว่าจะมี meeting ใหม่กันอีกครั้งก็คือ คุยกับทางสุวรรณภูมิเขาไว้แล้วว่า จะมี meeting ครั้งหน้าก็คอยติดตามกันต่อไปนะครับ
ครับและนี่ก็เป็นบรรยากาศ meeting ของกลุ่มZX6R กันนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดบางกอกเหนือเนอะก็ครั้งหน้าจะมีที่ไหนหรือว่าจะจัดอะไรกันที่ไหนก็เดี๋ยวเราจะแจ้งกันให้ทราบอีกทีนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับสำหรับคลิปหน้าเราจะมีอะไรหรือว่าเราจะทำคอนเทนต์อะไรอีกก็สามารถติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ